อวบอยู่ไหนจ๊ะ ตอนที่2พี่คิงไม่อ่อนโยน part ที่1ค่ะ สัปดาห์แรกของการเรียนผ่านไปด้วยดี อาทิตยารู้สึกว่าไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลย อย่างน้อยเธอก็ยังมีเพื่อนกับเขาบ้าง แม้จะไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากมาย แต่ก็ถือว่าไม่โดดเดี่ยวหัวเดียวกระเทียมลีบ แต่เธอไม่คิดเลยว่าการที่อยู่นิ่งๆไม่สุงสิงกับใคร จะก่อให้เกิดความหมั่นไส้จนแกล้งกันรุนแรงได้ถึงเพียงนี้ วันนี้อาทิตยาไปเรียนตามปกติ พอเข้าไปในห้องก็มีนักศึกษานั่งรอเรียนแล้วประปราย สารภาพตามตรงว่าอาทิตยายังจำชื่อพวกเขาได้ไม่หมด ก็ยังไม่มีจังหวะไปทำความรู้จักกับใครนี่เนาะ และก็คงไม่มีใครอยากรู้จักกับเธอสักเท่าไหร่หรอก ครั้นเดินไปยังเก้าอี้ตัวประจำที่เคยนั่งข้างขุนพล ยังไม่ทันจะได้นั่งก็มีคนจงใจเดินมากระแทกให้เธอเซ จนสะโพกกระแทกกับขอบเก้าอี้อย่างจัง อาทิตยาหันไปมอง จำได้ว่าเป็นชลิตาหรือเชอรี่ หนึ่งในแก๊งสามสาวซึ่งประกอบด้วย ชลิตา วาสนา และไมร่า อาทิตยาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับพวกเธอเหล่านี้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องมาแกล้งกันด้วย มองอะไรอีอ้วน มีปัญหาหรอ ชลิตาว่าพร้อมกับเชิดหน้าใส่อย่างท้าทาย วาสนากับไมร่าก็ทำหน้าตาล้อเลียนใส่เช่นเดียวกัน ประหนึ่งนายว่าขี้ข้าพลอย ทำไมต้องแกล้งกันด้วย แกล้งเหรอ ใครแกล้งแก อ้วนเองเกะกะขวางทางชาวบ้านเขาจะเดิน คิกคิก พอชลิตาพูดจบ อีกสองสาวก็หัวเราะประสานเสียงอย่างเย้ยหยัน อาทิตยากัดฟันข่มใจ ก่อนจะเดินไปเก็บข้าวของที่หล่นกระจัดกระจายเพราะแรงกระแทกเมื่อครู่ มือขาวๆที่กำลังจะเก็บกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาชะงัก เมื่อไมร่าโผล่เข้ามาแย่งมันไปต่อหน้าต่อตา เฮ้ย อีอ้วนมันห่อข้าวมากินด้วยเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะหลายเสียงดังขึ้น บ่งบอกให้รู้ว่าคนที่ชอบเหยียบให้คนอื่นจมดิน และมองเหยียดคนอื่นในห้องนี้มีมากกว่า3คน อาทิตยาตระหนักรู้ได้ในทันทีว่า ไม่ใช่สามสาวนี้เท่านั้นที่ไม่ชอบเธอ แต่ยังมีอีกหลายๆคน มองออกได้เลยจากเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ บ้านมึงจนไม่มีจะแดกใช่ไหม หน้อย แล้วยังกล้ามาเรียนที่นี่ กลับไปอยู่บ้านหรือไป ที่นี่เขามีแต่คนรวยๆมาเรียนอย่ะ ชลิตายังพูดพ่นวาจาไม่น่าฟังออกมาไม่หยุด เอาคืนมานะ อาทิตยาหันไปบอกไมร่า พร้อมกับทำท่าจะยื้อแย่งคืน แต่ก็ไม่เป็นผล ไม่ให้ ไมร่าลอยหน้าลอยตาบอก เอาไปทิ้งขยะเลยไมร่า กูอยากรู้นัก ถ้าไม่มีข้าวกล่องนี้ อีอ้วนมันจะมีปัญญาซื้อข้าวในโรงอาหารกินไหม ชลิตาว่าอย่างดูถูก อย่านะ อาทิตยาร้องห้าม แต่ไมร่าชูกล่องข้าวขึ้น ทำท่าจะโยนลงถังขยะ ทำอะไรนะ เสียงเข้มที่ดังขึ้นด้านหลังทำเอาสามสาวชะงักพร้อมกับที่อาทิตยารีบหันใบหน้าที่มีดวงตาแดงก่ำไปมอง ขุนพลและพลพรรคทั้งสี่ยืนทำหน้าเหี้ยมที่หน้าห้อง เห็นดังนั้นสามสาวจึงรีบปรับสีหน้าและท่าทางทันทีไมราก็รีบยัดกล่องข้าวใส่มือคืนให้อาทิตยาทันทีเช่นกัน เปล่านะคะคิงเชอรี่ไม่ได้ทำอะไรเสียหน่อย ชลิตารีบอ้อนผู้ชายที่ตนหมายตาที่หาเรื่องแกล้งอาทิตยาก็เพราะว่าอีกฝ่ายขี้เหร่จะตายแถมยังอวบอ้วนไร้เสน่ห์ แต่กลับได้นั่งเรียนข้างๆและไปกินข้าวกลางวันกับแก๊งที่เท่ที่สุดในสามโลกอย่างขุนพล แบบนี้จะไม่ให้เธอและเพื่อนหมั่นไส้มันได้ยังไง เธอแกล้งอะไรอวบเชอรี่วรฤทธิ์พูดขึ้นบ้างพร้อมกับหรี่ตามองอย่างจับผิดฉันไม่ได้แกล้งอะไรใครทั้งนั้น เชื่อตายละไม่สวยและยังนิสัยเสียอีกเธอนะ ว่าจบก็แลบลิ้นใส่ชลิตาเกือบจะกรี๊ดด่าออกมาอยู่แล้วเชียวตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีใครมาด่าเธอแบบนี้ แต่ก็ไม่สามารถตอบโต้อะไรออกไปได้อีกเนื่องจากอาจารย์เปิดประตูเข้ามาพอดี เหตุการณ์จึงตกอยู่ในความสงบ เมื่อนั่งลงยังที่ประจำเรียบร้อยแล้วอาทิตยาก็รีบเช็ดน้ำตาที่เล็ดไหลออกมาและปรับสีหน้าให้เป็นปกติ ก่อนจะหันไปเงยหน้ามองคนข้างๆเมื่อรู้สึกได้ว่าฝ่ามือหนาอบอุ่นของเขากำลังวางลงบนศีรษะและยีผมนุ่มของเธอเบาๆ เรียนเรียน เขาว่าแค่นั้นแล้วก็หันกลับไปสนใจเนื้อหาบนกระดานไว้บอร์ด แต่แค่นั้นก็ทำให้อาทิตยาลืมความรู้สึกแย่ๆที่ได้รับในวันนี้ไปจนหมดสิ้น อย่างน้อยเขาก็นั่งอยู่ข้างๆเธอในวันที่แย่ที่สุด ขอบคุณนะคิง เธอได้แต่บอกเขาในใจ พวกเชอรี่นี่มันร้ายจริงๆวรฤทธิ์ว่าอย่างเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันขณะกำลังรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันที่โรงอาหาร ลูกคุณหนูเอาแต่ใจก็แบบเนี้ย ศักดิ์ชัยตั้งข้อสังเกต กูก็ลูกคุณหนูเว้ยวิบูลย์แทรกขึ้นมาบ้างความในคือต้องการให้เห็นว่าไม่ใช่ลูกคุณหนูจะนิสัยเสียอย่างยายเชอรี่ทุกคน มันไม่เหมือนกันไงผู้หญิงผู้ชายศักดิ์ชัยโต้ เลิกพูดถึงเถอะวะพูดแล้วหงุดหงิดวรฤทธิ์ตัดจบทั้งที่ตั้งแต่แรกตัวเองเป็นคนพูดขึ้นมาก่อนแท้ๆ ผู้ชายอะไรวะนินทาผู้หญิง ขุนพลที่นั่งเงียบมานานเอ่ยบ้าง ผู้หญิงแบบนี้นินทาไปก็ไม่บาปมากหรอกมั้งพี่ นิสัยเสียขนาดนั้นใครได้ไปทำพันนี่ซวยไตหา ระวังมึงจะเป็นคนที่ซวยเองนะไอ้เล็ก สุพนัทเอ่ยขึ้นนั่นทำให้ทั้งวงหัวเราะกันครื้นเครงแต่คนโดนแช่งกลับหน้าบูด ไอ้ห่าไม่มีทางเว้ยไม่ได้เห็นขาอ่อนกูหรอก วรฤทธิ์ฮึดฮัดตอบโต้ แล้วจึงเปลี่ยนเรื่องหันมาเอ่ยกับอาทิตยาที่กำลังนั่งกินข้าวเงียบๆ ผัดปลาดุกกรอบอร่อยอะ อวบจะห่อข้าวมากินแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ ใช่ใช่ มันสะดวกดีนะ ขยันว่ะ ตื่นมาทำกับข้าวทุกวันเลยดิ ไม่หรอก ปกติแม่ทำไปขาย อุ๊บได้ช่วยนิดหน่อยเอง วันหลังฝากซื้อจากแม่มาให้หน่อยสิ อยากกินผัดปลาดุกแบบวันนี้อีก หรือแกงอย่างอื่นก็ได้ วิบูลย์เอ่ยบ้าง เดี๋ยวไว้อุ๊บห่อมาให้ชิมนะ นี่นี่กินกันได้เลย กินเยอะๆ อาทิตยาเชื้อเชิญหนุ่มๆทั้งห้าอย่างคนมีน้ำใจ โชคดีที่กล่องข้าวของเธอไม่โดนไมร่าโยนทิ้งถังขยะ เพราะวันนี้มากินข้าวเที่ยงด้วยกันกับห้าหนุ่ม วรฤทธิ์ที่เป็นแกนนำ เห็นกับข้าวของเธอก็รู้สึกอยากกินด้วย อาทิตยาเลยเอากล่องข้าววางตรงกลางให้เพื่อนๆตักกินด้วยกัน แล้วระหว่างที่พวกผู้ชายไปซื้ออาหารอื่นๆ เธอก็วานสุพนัทให้ขอจานเปล่าแม่ค้ามาให้ด้วย อาทิตยาแบ่งข้าวสวยจากในกล่องข้าวใส่ในจานครึ่งหนึ่ง ก่อนจะใช้ช้อนกลางตักกับข้าวของตัวเองที่เอามา ซึ่งประกอบด้วย ผัดปลาดุกกรอบและไข่พะโล้แบ่งลงในจานของตัวเองและกินอย่างเอร็ดอร่อย กับข้าวแม่อร่อยที่สุด โชคดีที่เธอห่อมาเยอะ พวกเขาเลยได้ชิมกันทั่วหน้า ขุนพลไม่ได้พูดอะไร แต่เขาก็ตักผัดปลาดุกกรอบกิน สีหน้าท่าทางพอใจ แม้จะไม่ได้ชื่นชมออกนอกหน้าเหมือนอย่างวรฤทธิ์หรือวิบูลย์ก็ตาม ส่วนศักดิ์ชัยนั้นก็กินเอากินเอาโดยไม่พูดอะไร ฝ่ายสุพนัทก็ตักกินบ้าง แต่กินน้อยกว่าเพื่อนๆ ไอ้เล็ก มึงไม่ดึงอวบเข้ากลุ่มวะ สุพนัทพูดขึ้นเมื่อนึกได้ว่าพวกเขาทั้งห้าคนมีกรุ๊ปไลน์ที่เอาไว้คุยกันทั้งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว และเรื่องเรียน แล้วก็นึกได้ว่าควรจะดึงอาทิตยาเข้ากลุ่มด้วย เวลาต้องติดต่อประสานงานกันเรื่องเรียนจะได้สะดวก เออ ลืมเลย มึงก็เดินเลยสิว่า AS จะรอกูทำไม ก็กูไม่มีไลน์อวบไง กูก็ไม่มี คือ <laughs> อะไรกันหรอ อาทิตยาอ้อมแอมเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นสองหนุ่มเถียงกันไปมา มีไลน์เปล่า เข้ากลุ่มดิ เวลามีอะไรจะได้คุยกัน สุพนัทเอ่ยบอก พร้อมกับที่อีกสามหนุ่มก็พยักพเยิดตามไปด้วย ส่วนขุนพลนั้นยังคงนิ่งสงบเสมอต้นเสมอปลาย อ๋อ มีนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้อะ อาทิตยาอยากจะบอกเหลือเกินว่า โทรศัพท์ของเธอนั้นแม้จะเป็นสมาร์ทโฟน แต่ก็ตกรุ่นคนละชั้นกับพวกเขาที่เป็น iPhone รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งบางเฉียบ สีสันสวยงาม และสวมเคสแปลกตา แต่เมื่อคิดได้ว่าตัวตนของเธอเป็นแบบนี้ และทั้งหมดก็เป็นเพื่อนของเธอ ความรู้สึกอายตรงนั้นจึงเจือจางลงไป เอาไลน์มาดิ สแกน QR code ก็ได้ ศักดิ์ชัยพูดขึ้นพร้อมกับหยิบโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมา แล้วเปิดเข้าไปในส่วนที่เป็นสแกน QR code เพื่อเพิ่มเพื่อน แล้วดึงอาทิตยาเข้ากลุ่ม สาวอวบรวบถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์เรื่องโทรศัพท์ตกรุ่นที่แทบจะไม่มีใครใช้แล้วของเธอ ครั้นเมื่อจัดการเรื่องไลน์กลุ่มเรียบร้อย ทั้งหมดก็กินข้าวกันต่อ ด้วยความที่เป็นคนช่างสังเกต ขุนพลเห็นว่าอาทิตยากินข้าวได้ช้ากว่าพวกเขาซึ่งเป็นผู้ชาย และกับข้าวที่เธอห่อมานั้นก็ถูกเพื่อนๆแย่งกินซะส่วนใหญ่ เขาที่วันนี้เลือกกินข้าวกับต้มเลือดหมูตำลึง จึงตักหมูเด้งในต้มเลือดหมูของตัวเองใส่ในจานให้เธอบ้าง พร้อมกับตักผักตำลึงให้อีกคำใหญ่ เพราะจำได้ว่าเธอไม่ค่อยชอบกินหมู กินก่อนค่อยคุย เขาว่าเสียงดุ อาทิตยาอ้อมแอมขอบคุณเขาเบาๆ เธอไม่ชอบกินหมูก็จริง แต่ถ้าทำเป็นหมูเด้งหรือหมูกรอบหรือกากหมูกินได้ และยิ่งเป็นหมูเด้งที่เขาตักให้ด้วยแล้ว น่าจะอร่อยพอๆกับหมูเด้งที่แม่ชอบเอามาทำกับข้าว อิ่มไหมนั่นน่ะ พวกมึงก็ไปแย่งเขากินหมด หันไปตำหนิเพื่อนอีก4คนที่อร็ดอร่อยจนเพลิน อร่อยอะ วันนี้ร้านป้ากับข้าวไม่โอเลยพี่ วรฤทธิ์บ่นกระปอดกระแปด พอแล้วไอ้ม่อน ให้อวบกิน พวกมึงไม่อิ่มก็ไปซื้ออย่างอื่นไป ขุนพลยกกล่องข้าวที่ศักดิ์ชัยทำท่าจะตักไข่พะโล้ที่เหลือเพียงครึ่งลูกออกมาวางตรงหน้าอาทิตยา ไม่เป็นไรค่ะ กินกันได้เลย อุ๊บอิ่มแล้ว เธอไม่ได้มีปัญหาเรื่องกินเลย มิตรภาพที่ได้รับทำให้เธออิ่มอกอิ่มใจมากกว่า ไม่ต้องพูด กินเข้าไปให้หมดเดี๋ยวนี้ เมื่อขุนพลทำเสียงเข้มกว่าเดิม เธอก็เลยไม่กล้าเถียงเขาอีก ได้แต่ช้อนสายตากลมโตขึ้นมองเขาตาแป๋ว แล้วก็รีบตักอาหารที่เหลือในกล่องกิน เมื่อเขาส่งสายตาดุๆเป็นเชิงบังคับ